บรรยากาศการเลือกตั้ง หกสิบหก สุดคึกคักคนบันเทิงแห่ตบเท้าเข้าคูหากันเพียบ เรียกได้ว่าในวันเลือกตั้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พี่น้องประชาชน ตบเท้าเข้าคูหาเดินหน้าเลือกตั้งกันอย่างคึกคัก รวมถึงบรรดาเหล่าคนในวงการบันเทิง ที่เดินทางมาเลือกตั้งเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศไทยเช่นเดียวกัน อาทิ เวียร์ ศุกลวัฒน์ แต้วณฐพร มิ้นท์ชาลิดา แต้วณฐพรเตมีรักษ์ นายกจ๋าดารามาลนา เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเลือกตั้ง หกสิบหก เวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศบอกว่า มาเดอร์ แปดจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ วันนี้ มิ้นท์ชาลิดาวิจิตรวงทองบอกว่า เลือกคนที่ชอบสีม่วงเลือกพรรคที่ชอบสีเขียว บัตรเลือกตั้งมีสองใบนะคะ มาใช้สิทธิ์กันนะคะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเลือกตั้ง หกสิบหก